สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านด้วยนะ กลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคย ในรอบนี้เราก็จะเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตา ระหว่างวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้าธันวาคมของชาวลัคนาราศีพิจิก หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่สิบหกพฤศจิกายนจนถึงวันที่สิบห้าธันวาคม แต่หากท่านผูกดวงวางลัคนาตามเวลาเกิดแล้วได้ลัคนาสถิตราศีพิจิกนี้ จะมีความชัดเจนในคำพยากรณ์มากยิ่งขึ้นด้วย และขอให้ทุกท่านเนี่ยเข้ามารับชมรับฟังไว้ เป็นเพียงแนวทางภาพรวมในการดำเนินชีวิต เป็นเหมือนเข็มทิศนำทางกับชีวิตของท่านรับรองว่าท่านจะได้ประโยชน์อย่างแน่นอน ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ ชาวลัคนาราศีพิจิกจะหลุดจากสภาวะที่วุ่นวาย ตึงเครียดลงไปบ้าง แต่ตัวท่านเองเนี่ยแหละจะมีสภาวะที่หงุดหงิดง่าย เกรี้ยวกราด เจ้าอารมณ์ง่าย ตรงจุดนี้ท่านต้องเบาได้เบา เพราะสภาวะดวงชะตาของท่านนับจากนี้ไปกำลังอยู่ในช่วงของการเปิดรับสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วนะคะ ก็ขอให้ท่านควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้เป็นพอ แล้วลุยเดินหน้าเต็มกำลัง ในช่วงนี้ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพิจิก คือดาวพระอังคารได้โคจรอยู่ในภพปัตตนิ โดยดาวพระอังคารนี้โคจรได้ตำแหน่งประคืออ่อนกำลัง ทำให้สภาวะจิตสภาวะใจของท่านยังคงแกว่งอยู่แต่ไม่มาก เพราะดาวพระอังคารโคจรได้ตำแหน่งราชาโชค บวกกับได้เกณฑ์ที่ดีเด่นทางโหราศาสตร์ไทย เราเรียกว่ากีตะเกณฑ์ และได้เกณฑ์อีกเกณฑ์หนึ่งคืออุดมเกณฑ์ด้วย ทำให้มีความก้าวหน้า มีความโดดเด่นในสิ่งที่ท่านคิดสิ่งที่ท่านทำ แถมจะได้รับความนิยมชมชอบ ได้รับการเกื้อกูลเกื้อหนุนจากคนรอบข้างเป็นอย่างดี อาจารย์ถึงบอกว่าให้ชาวลัคนาราศีพิจิกอะควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้เป็นพอ ประกอบกับมีดาวพระพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวที่ดีให้คุณกับชาวลัคนาราศีพิจิก โคจรเดินหน้าเต็มกำลัง ตั้งแต่วันที่สองธันวาคมเป็นต้นไป ส่งกระแสฤทธิโยคมาถึงจุดเกิดของท่าน และถึงดาวคู่มิตรใหญ่ด้วยคือดาวพระอาทิตย์ และถึงดาวพระศุกร์คู่ทรัพย์คู่โชค ทำให้โอกาสดี นาทีทองจะเข้ามาหาท่านแน่ แต่การที่มีดาวพระราหู และดาวพระมฤตยูโคจรอยู่ในภพอริแก่ดวงชะตาของท่าน ทำให้บางท่านอาจจะมีปัญหามาจากคนที่เป็นผู้ใหญ่ที่ท่านคุ้นเคยหรือท่านเคารพนับถือเขาหรือจากญาติพี่น้องหรือเจ้านายของท่านอาจจะสร้างความอึดอัดใจกับท่านบ้างหรือไม่ก็จะมีเรื่องจุกจิกเกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัยครอบครัวยวดยานพาหนะของท่านด้วยทางด้านการเงิน ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้อาจารย์ต้องบอกเลยว่ามุมดาวต่างๆส่งผลดีเกื้อกูลเกื้อหนุนดวงชะตาของท่านเรื่องของการเงินรายได้ของท่านค่อนข้างดีด้วยอยู่ที่ตัวท่านแล้วนะคะว่าจะลงมือหาได้มากแค่ไหนเพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงบอกว่าให้ท่านขยันลุยกอบโกยให้เต็มที่เพราะดาวการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกคือดาวพระพฤหัสบดีซึ่งโคจรอยู่ในภพปุตตะคือบ้านของดาวพระพฤหัสบดีเองทำให้ดาวการเงินของท่านมีอำนาจเต็มแถมโคจรเดินหน้าเต็มกำลังตั้งแต่วันที่สองธันวาคมเป็นต้นไปหลังจากที่โคจรยึกยักล่าช้ามานานทำให้ช่วงนี้เป็นต้นไปปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องของการเงินรายได้ความล่าช้าจะหมดไปใครที่รอเงินอยู่ก็มีเกณฑ์จะได้เงินนับจากวันที่สองธันวาคมเป็นต้นไปด้วยและดาวพระพฤหัสบดีนี้ยังส่งกระแสฤทธิโยคถึงตัวท่านที่ภพตนุแปลว่าตัวตนของท่านนั่นเองมีหรือที่ท่านจะไม่ได้เงินเพราะมุมดาวกำลังส่งกระแสที่ดีมาถึงท่านขนาดนี้ทีนี้อยู่ที่ตัวท่านเท่านั้นจะใช้โอกาสนี้ในการไขว่คว้าได้มากแค่ไหนนะคะคนที่บ่นคนที่ท้อเท่ากับคุณไม่ได้ไปต่อคือผู้แพ้ไม่ใช่ผู้กล้าอาจารย์ขอพูดตรงๆแบบนี้เพราะมุมดาวในช่วงนี้เป็นต้นไปดีมากด้วยประกอบกับวันที่แปดธันวาคมดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าพบการเงินโดยโคจรร่วมกับดาวพระพุธได้คู่ธาตุน้ำและดาวพระศุกร์เองก็โคจรเป็นตำแหน่งมหาจักรอีกด้วยทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกมีเกณฑ์ได้ของถูกใจจากเพศตรงข้ามจากคนรักคู่ครองหรือท่านใดที่มีอาชีพขายของเก่าขายของมือสองนะคะหรืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของนำเข้าส่งออกกับต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนพวกนี้จะนำมาซึ่งรายได้ให้กับท่านค่อนข้างดีบางท่านก็มีเกณฑ์ได้จับเงินก้อนจากเรื่องของที่ดินอสังหาหรือมรดกที่มีค่าด้วยนับจากนี้เป็นต้นไป และดาวพระพุธกับดาวพระศุกร์ดาวสองดวงนี้เป็นคู่เจรจา วาจาเป็นทรัพย์ทำให้รายได้ที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นรายได้ที่ต้องเน้นในเรื่องของการพูดการติดต่อการเจรจาพ่อค้าแม่ค้าระยะนี้นะบอกเลยว่าคึกคักมากท่านจะเจอลูกค้าที่มีทุนใหญ่ทุนหนาแต่อาจจะเรื่องเยอะเรื่องมากจุกจิกหรือชอบมีของแถมด้วยตรงจุดนี้ท่านต้องชิงเอาใจลูกค้าไปก่อนเลยอย่าได้ร้อยเขาเอ่ยปากนะคะรับรองว่าท่านจะได้ใจลูกค้าและลูกค้าที่เข้ามาในช่วงนี้จะเกรดดีด้วยนะคะสำหรับพนักงานประจำหรือผู้มีรายได้ประจำอยู่แล้วเนี่ยไม่ส่งผลกระทบในเรื่องของการเงินสำหรับในเรื่องของรายจ่ายของชาวลัคนาราศีพิจิกทุกสายอาชีพตัวท่านเองเนี่ยแหละจะใช้จ่ายไปกับเรื่องของความบันเทิงเริงใจมากเกินไปหรือเจออะไรก็อยากได้อยากมีอยากได้ของใหม่ว่างั้นเถอะหรือไม่ดีไม่ดีนะคะท่านก็ชอบเอาเงินไปลงทุนกับความเสี่ยงด้วยอันเนี้ยท่านต้องพิจารณาให้ดีด้วยนะหรือไม่บางท่านนะคะใช้จ่ายไปกับเรื่องของบริวารหรือภายในครอบครัวเรื่องที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะแต่ดูแล้วเนี่ยก็ไม่กระทบกระเทือนกระเป๋าตังของชาวลัคนาราศีพิจิกมากเท่าไหร่เพราะในช่วงนี้ท่านมีเกณฑ์หาเงินมาเติมเต็มใหม่ได้ด้วยก็ขอให้ท่านสู้ๆและขยันให้เต็มที่เลยนะคะทางด้านการงานในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะดาวการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกคือดาวพระอาทิตย์ ได้โคจรทับจุดเกิดของท่านทำให้ท่านจะได้รับผิดชอบงานแน่นอนรับผิดชอบงานมากขึ้นหรือมีงานเทเข้ามาให้ท่านได้ทำด้วยแต่บอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามขอให้ท่านอย่าเกี่ยงงานรับไว้เลยนะคะเพราะงานที่เข้ามาในช่วงนี้จะมีค่าตอบแทนให้ท่านค่อนข้างดีแต่ท่านต้องรับผิดชอบงานให้ได้นะไม่ใช่ว่ารับมาจนเกินกำลังท่านแบบนี้อันนี้ไม่ดีนะเพราะฉะนั้นต้องประเมินความสามารถของท่านด้วยแต่การที่มีดาวพระอังคารคือดาวตัวท่าน และดาวการงานคือดาวพระอาทิตย์ซึ่งดาวสองดวงนี้เป็นดาวคู่ศัตรูใหญ่ในทางโหราศาสตร์ไทยส่งกระแสประทะกันแบบนี้ทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกต้องลดอีโก้นะคะลงบ้างไม่งั้นเนี่ยท่านจะเจอศัตรูหรือคนหมั่นไส้หรือคอยขัดแข้งขัดขาท่านได้เพราะช่วงนี้ท่านจะโดดเด่นมากเลยและงานที่เข้ามาในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาให้ท่านต้องแก้ไขบ้างนะคะและท่านต้องวางตัวดีๆกับผู้หลักผู้ใหญ่เลยนะเพราะไม่ว่าท่านจะทำอะไร ท่านจะอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่เจ้านายของท่านตลอดเวลา แต่หากผลงานท่านดีนะคะ ท่านมีสิทธิ์ได้รับโอกาสดีๆตอบแทนเข้ามาอย่างแน่นอน ทางด้านสุขภาพ ชาวลัคนาราศีพิจิกต้องระวังปัญหาที่เกิดจากอารมณ์เป็นเหตุ อย่าไปทะเลาะเบาะแว้งกับใคร หรือช่วงนี้ขับรถขับลานะคะ ต้องใช้ความระมัดระวังให้มีสติ อย่าเหม่อลอยให้จดจ่ออยู่กับการขับรถจะดีกว่า ทางด้านความรักนะคะ คนโสดอยู่ในสภาวะที่ท่านเนี่ยก็อยากจะมีความรักอยู่แล้วแหละ ทำให้ความรักที่เข้ามาในช่วงนี้ ท่านจะเจอคนที่มีลักษณะนิสัยเดียวกับท่าน ค่อนข้างเข้ากันได้ คลิกกันได้ เคมีไปทางเดียวกัน แต่ก็ต้องระวังเรื่องอารมณ์ของท่านด้วย แต่ถ้าหากท่านดูดีแล้วนะคะ คบหาดูใจกันไปสักพักหนึ่งนะ ท่านจะคบกันได้นาน หรือคนเก่าๆที่ท่านอยากจะมีความรู้สึกดีๆกลับมาเนี่ย ท่านลองติดต่อไปดูนะ ส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วต่างคนต่างส่งเสริมซึ่งกันและกันค่อนข้างดี ตัวท่านเองเนี่ยแหละจะสร้างปัญหาเพราะอารมณ์ของท่าน เพราะฉะนั้นเบาได้เบาเรื่องอารมณ์ และอาจารย์ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการรับมือกับดาวพระมฤตยูที่ยกย้ายราศีเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคมปี หกห้า และจะอยู่กับเราแบบนี้ไป เจ็ด ปี และการรับมือกับดาวพระราหูที่ยกย้ายราศีเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาปี หกห้า และจะอยู่กับเราแบบนี้ไปถึงปีหน้าเดือนตุลาเลย หากท่านอยากจะวางแผนดวงชะตาระยะยาว ท่านสามารถเข้าไปกดรับชมรับฟังได้ทางลิงก์ที่อาจารย์ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ส่วนท่านไหนที่อยากจะมาตรวจดวงชะตาเป็นรายส่วนตัวกับอาจารย์เนี่ย ก็สามารถติดต่ออาจารย์มาทางลิงก์ที่อาจารย์ได้ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันเลย และอาจารย์ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะ และขอขอบคุณคอมเมนต์พลังงานดีๆ ที่มีให้กันเสมอมาเลยนะ ขออยู่เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไป หากอาจารย์ผิดพลาดทำประการใดไป ก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ